ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมชื่อทวีศักดิ์หว่างจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อดุยนะครับ ปัจจุบันเป็นสถาปนิกอยู่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เห็นไหมระดับผู้บริหาร
เราทำงานด้วยกัน
ด้วยกัน
ทำงานด้วยกัน
พี่เจอกันด้วยที่ทำงานไหม
ก็เจอกันที่ทำงานนะครับผมก็จากการเริ่มต้น คบหากันนะครับ ก็พอดีว่าเขาอยู่ที่กองการเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีหน้าที่ในการนำพนักงาน ไปส่งตามหน่วยงานที่ผมสอบบรรจุได้ แล้วก็เขาก็เลยพาผมเนี่ยไปส่ง นั้นคนแรกที่ผมรู้จักเขาก็คือ <laughs> คุณเจรียง
อ๋อ
แล้วเราก็มีอะไรก็จะโทรหาเขาว่าติดขัดเรื่องนี้ บางครั้งไม่ติดขัดก็จะโทรนะ แต่บอกได้เลยว่าคุณเจรียงเนี่ย <laughs> เป็นคนที่แม่ผมเลือก
แม่
<coughs> นะครับพอว่าผมพาเขาไปที่บ้านแล้วแม่บอกว่า เฮ้ยคนเนี้ย ดีล้างถ้วยล้างจานเป็น
อ๋อช่วยล้างจาน
แล้วก็ <coughs> แล้วเสร็จนี้ ก็มีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดก็คือ วันที่แม่ ป่วยแม่ก็บอกว่าวันนี้ สงสัยจะไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยเข้าไปส่งโรงพยาบาลแม่ก็หยิบสร้อยทองมาเส้นหนึ่งเป็นข้อมือบอกว่าเอาไว้ไปมั่นเขาด้วย <laughs> คนนี้ก็เป็นคนเขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาปุ๊บก็แม่ก็ไม่ได้ป่วยอะไร จนถึงวันที่เราแต่งงานกัน 19 มกราคม 42 เขาก็ดูแลผมมาตลอดและดูแลอย่างดีมากผมคิดว่าถ้าวันนั้นเขาไม่พาผมส่งโรงพยาบาล <laughs> นะครับ ก็ผมก็ตายแล้วภายใน 5 นาทีผมเสียชีวิตแล้วนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือหัวใจจะวาย คือผมมีงานชิ้นหนึ่งที่เป็นงานหลักมากเลยงานใหญ่มากเลย แล้วเราเครียดมากอ่ะ กลับมาก็จะไปอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็พาไปนะครับ ตอนที่หลังจากแต่งงานเขาก็ดูแลผมแต่งงานเสร็จปุ๊บ เราเป็น เขาเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษนะฮะแต่เป็นเองหายเองอยู่ดีน้ำหนักหายไปเลย10 โล พอเช้ามืดเขาก็จะ ดับเจ็บประมาณสักตี 4 ตี 5เขาจะเช็ดตัวดูแลผมจนเราไปตรวจเจอว่าเอ้ยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ก็เลยคิดว่า
ก็เขาดูแลอย่างดีใช่ไหม
ใช่ ผมก็คิดว่านี่แหละที่ผมเลือกไม่ผิดแม่ผมเลือกไม่ผิดแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะเลือกผมผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คุณเจเรียงค่ะแล้วคุณเจเรียงประทับใจอะไรคุณหนุ่ยคะ
ทำงานอะไรก็จะตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตั้งใจ
จนสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามีความตั้งใจปัจจุบันทำอะไรกันอยู่บ้างคะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็นอกจากจะเป็นสถาปนิกแล้วก็ ผมเป็นทำงานในด้านสังคมก็เป็นประธานชุมชน ก็ได้เกิดปัญหาจากชาวบ้านที่ว่าเขาซื้อสินค้าราคาแพงเขาก็เลยมาปรึกษาผมฐานะประธานชุมชนว่า เปิดร้านธงฟ้าได้ไหมอะไรฮะเราก็เลย ติดต่อไปที่กรมการค้าภายในนะครับกรมการค้าภายในก็เลยจดทะเบียนให้เราเป็นร้านธงฟ้าภายในใต้ชื่อ2บุตรี เพราะว่าผมมีลูกสาว2คนนะครับซึ่งสินค้าเนี่ยก็เป็นสินค้าราคาถูกที่ตรงตามคอนเซ็ปต์ก็คือสินค้า ประหยัดคุ้มค่าราคาถูกใจนะครับผมเป็นร้านที่สามารถ รับบัตรสวัสดิการนะครับมาซื้อขายได้นะครับมาซื้อที่ร้านของเรานะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นสินค้าที่ของดีราคาถูกครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันร้านของผมอยู่ที่ เขตตลิ่งชันนะครับแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันร้านผมเนี่ยไปลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องการบริการชุมชนที่อยู่ริมคลองนั้นเราก็จะต้องเดินเข้าไปในชุมชนนะครับซึ่งเป็นที่ถูกใจของชาวบ้านที่ไม่สามารถ ออกไปด้านนอกได้นะครับ
ถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันบ้างฮะ
ก็ที่อยากจะบอกก็คือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย พูดตรงผมก็มีอะไรที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับก็อันไหนที่ผมดูไม่สมบูรณ์แบบนะครับผิดพลาดอะไรก็อยากเขาอภัยให้ผมนะครับเพราะว่าการที่อยู่ร่วมกันเนี่ย มันเรื่องยากกว่าจะมาถึง20กว่าปีเนี่ยนะครับก็อีกไม่กี่ปีผมก็จะเกษียณแล้ว นะครับก็ อะไรที่ผมอยากจะบอกในรายการว่า ขอโทษเขาก็คือวันนี้แหละครับ
อื
อื
ม
ม พี่เจเรียงล่ะฮะมีอะไรจะบอกกับพี่
ก็ให้ดูแลตัวเองอะค่ะค่ะก็ไม่สบายอะประมาณนั้นนะมีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูแลตัวเองมากๆค่ะ
อ๋อก็ห่วงใยซึ่งกันและกันวันนี้ทางรายการก็ขอบคุณด้วยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวความรัก
ครับ
ในรายการของเรานะคะขอบคุณพี่เจเรียงแล้วก็พี่หนุ่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี